คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ เลขเด็ดของหนุ่มสุพรรณ แอด Jackpot และแม่นบนล่าง เลขแอดหวัง แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแอด Jackpot งวดที่แล้ว 16 มีนาคม เขาให้วิ่ง 6 ฟัน 6 เลข 6 ก็มาจริงๆค่ะ แต่ว่าเลข 2 ตัวเขาให้ 60 61 กับ 63 ข้าม 62 ไป น่าเสียดายจริงๆนะ มาดูกันต่องวด 1 เมษายน แอด Jackpot รัฐบาลให้ฟาด 72 กับ 77 3 ตัวให้เม็ดเดียว 772 ก็เด่นน้อยหางมากๆ ให้มาแค่หางเดียวเท่านั้น ซึ่งเลข 77 ก็ตรงกับอาจารย์บุญรอดพารวย มาดูกันว่าเลขแอด Jackpot จะเข้าในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางจากแอดหวัง งวดที่แล้ว 16 มีนาคม ก็ปังมากๆ เข้าทั้งบนและล่าง เก็บได้ทั้ง 26 และ 87 เลยค่ะ แอดมินก็เคยนำแนวทางของเขามาลงนะ ซึ่งช่วงนั้นแนวทางของเขาก็เข้าบ่อยเดินดีอยู่หลายงวด แล้วก็มาหลุดไป ตอนนี้ก็กลับมาเข้าแล้ว อาจจะเข้าแบบยาวๆอีกก็ได้นะคะ มาลุ้นกันต่องวด 1 เมษายน แอดหวัง ให้เด่น เลข 8 เลข 9 กับเลข 0 2 ตัวให้เน้น 86 96 06 88 98 กับ 08 ก็จะมีเลข 96 ที่ตรงกับแอดกุ้งมังกรเต้น และอาจารย์บุญรอดพารวย และมีเลข 86 88 กับ 98 ที่ตรงกับแอดเบสพารวยด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขแอดหวังจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันกับแนวทางจากหนุ่มสุพรรณงวดที่แล้ว 16 มีนาคม ก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้มาตามที่นัดกันไว้เลยนะ แต่ถ้ามองย้อนไปดูแนวทางของเขา จากที่เราติดตามกันมา 11 งวด ก็หลุดแค่ 2 งวดเองนะ งวดนี้ก็เชียร์ให้เขากลับมาทำผลงานปังๆ เข้าแบบยาวๆเหมือนที่เคยผ่านมานะคะ และ 1 เมษายน หนุ่มสุพรรณก็ให้มาแล้วค่ะ เป็นของแท้แน่นอน แต่หลุดมาจากไลน์กลุ่ม เพราะว่ายังไม่เห็นทางหน้าเพจเลยนะ แอดมินก็ไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มของเขาค่ะ ปกติจะติดตามทางหน้าเพจนะคะ งวดนี้ หนุ่มสุพรรณให้เด่น 4 กับ 5 2 ตัวให้ 49 40 41 59 50 กับ 51 และมีเลขพิเศษ 3 ตัวด้วยค่ะ เลข 250 กับ 51 แอดมินว่าหนุ่มสุพรรณน่าจะให้เน้นเลข 50 กับ 51 นะ ซึ่งถ้ามองเด่นไปทางเลข 5 ก็จะตรงกับแอดใต้ฟ้าและแอดสุดปัง และเลข 51 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้าสำหรับ 59 ก็ตรงทั้งกับแอดใต้ฟ้าและแอดสุดปังเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขของหนุ่มสุพรรณจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และถ้ามีแนวทางเด็ดๆมาอัปเดตเพิ่มเติม ก็อาจจะเจอกันอีกครั้งในรอบดึกนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ